จะมีจุดสีแดงๆหลังคำว่ายอดเยี่ยมนั่นแหละพี่อเจ้า ยอดเยี่ยมก็จริง กดเข้าไปดูเรามีโทษจุดแดงๆน่ะเขาจะแจ้งเรามาเหมือนที่น้อง เหมือนที่น้องโดนเตือนน่ะ น้องไปดูรีบตอนตระหนกตกใจนะคะ พี่อเจ้ารีบเข้าไปดูสถานะบัญชีเป็นอันดับแรกเลยนะทุกคน แนะนำว่าเมื่อเราโดนเตือนเรื่องอะไรก็แล้ว แต่พี่สุยสวัสดีจ้าสวัสดียินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลย เราเตือนหน้าจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้เราลงไลฟ์แล้วสิ่งที่เราต้องทำนะคะพี่สุยเราต้องไปเช็คสถานะบัญชี วิธีเข้าก็คือให้ไปเข้าที่ตะกร้า TikTok Shop หน้าโปรไฟล์เนาะแล้วไปก็ไปที่ลูกศรคำว่าเข้าสู่นะ คนที่ไม่มีคำว่าเข้าสู่ จะมีลูกศรเนาะว่าให้เราไปต่อ พอเราไปเจอหน้าหน้าสินค้าของเราแล้ว เราเอานิ้วเลื่อนลงไปล่างสุด เราจะเจอคำว่าสถานะบัญชี เข้าไปดูตรงนั้น บางคนจะเป็นดี บางคนจะเป็นยอดเยี่ยม ถ้าคำว่ายอดเยี่ยม แล้วมีจุดสีแดงๆอยู่ข้างบน เพราะวันนี้เราโดนเตือนอ่าพี่นายบอกว่าอยากรู้จักทุกท่านเลยจ้าพี่นายน้อยเราบอกอยากรู้จักทุกท่านเนาะเราโดนเตือนจุดแดงๆจะขึ้นตรงนั้นนะคะ เราไปกดตรงนั้นเลย แล้วเราจะเจอว่าเราโดนเรื่องอะไร พร้อมภาพอธิบาย ส่งเป็นหลักฐานมาทันทีทุกคนไม่ต้องกลัวเขามีหลักฐานแนบมาให้เราแบบดิ้นไม่หลุดเลยค่ะ ว่าตอนนั้นในช่วงระยะเวลานั้นคุณไม่ได้พูดถึงสินค้าคุณที่น้องโดนเตือนนะคะ เรื่องนี้ แนะนำเลยเนาะยินดีค่ะ ยินดีค่ะ พี่ไข่มุกยินดีค่ะ ขอบพระคุณนะจ๊ะสวัสดีพี่สาวจ้ะพี่ไรรินของเราเนาะยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยอ่ามาแล้วค่ะนักรบนะคะ นักรบผู้บาดเจ็บในสนามยินดีต้อนรับพี่สาวจ้าพี่เสียทัศน์ฝากทักทายพี่รินด้วยนะเอาเรากันไปสู่ เนื้อหาที่ว่าความผิดร้ายแรงที่มีโอกาสทำครั้งเดียว มีโอกาสหล่นได้เลย เออ หล่นอะไรหล่นอะไร ต้องรีบไปดูแล้วค่ะ ไปดูเลยพี่เจสุแต่แนะนำว่าไม่ให้รีบลงไปดูตอนนี้นะ ไม่แนะนำให้รีบลงไปดูตอนนี้ เออ พี่โดนไปหนึ่งนั่นไงล่ะ นักรบทั้งหลาย พี่ลิน พี่ลินโดนหักคะแนนไหมพี่สาวกระซิบกระซิบโดนหักคะแนนไหมเออทุกคนพี่ลินก็เป็นอีกนักรบ นักรบอีกหนึ่งท่านนะคะ นักรบย่อมมีบาดเจ็บทุกคนไม่ต้องกลัว